การเดินทางของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะออกจากตัวเมืองสมุทรปราการไปชลบุรีนะคะ ซึ่งใช้ทางหลวงหมายเลข 344 และทางหลวงหมายเลข 3 มุ่งหน้าไปยังจังหวัดจันทบุรี ถึง 3 แยกประแสเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลข 3162 เมื่อถึงแยกคลองปูนให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศ ขับไปตามทางเรื่อยๆ เลยอ่าวคุ้งวิมานไปประมาณ 1.5 กิโลเมตร ก็จะถึงเนินนางพญานะคะ แล้วจุดชมวิวเนินนางพญาเนาะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนเนาะไปดูซิว่า ทะเลสวยงามมากแค่ไหน ท้องฟ้ากับน้ำเป็นสีเดียวกันหรือเปล่า ก็จะเป็นจุดที่ชมวิวนี่สวยงามมากๆนะคะ มองเห็นวิวทะเลกับถนนที่คดเคี้ยว ได้สวยงามมาก รวมทั้งยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งเลยค่ะ และอีกฝั่งของจุดชมวิวก็จะเห็น ท้องทะเลเป็นสีฟ้าเป็นแหลมของหาดคุ้งวิมานที่ยื่นไป ในทะเลเนาะก็จะเป็นเกาะเล็กๆเกาะน้อยๆสวยงามมากมายเช่นเดียวกันนะซึ่งนักท่องเที่ยวก็นิยมถ่ายภาพกับวิวจุดชมวิวเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากจริงๆ ก็จะมีวิวภูเขาตัดกับน้ำทะเลที่สวยงามมาก แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขามีรั้วกั้นบริเวณที่เป็นผาชันลงไปนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะมีพื้นที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วย แล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็น สถานที่สวยงามมากอีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่จังหวัด จันทบุรีนั่นเองนะ ถนนเส้นนี้นะคะยังเป็นแลนด์มาร์คของนักปั่น ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจึงมีเส้นทางสำหรับรถจักรยานที่สร้างไว้อย่างดีนะคะ เกือบตลอดเส้นทางทีเดียว เพราะฉะนั้นตลอดเส้นทางก็จะมีแหล่งที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะแยะอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เช่น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่าวคุ้งวิมานและจุดชมวิวเนินนางพญา ก็จะมีหลายที่นะคะ สามารถมาเที่ยวรับชมกันได้เลย เริ่มกันที่ไฮไลท์แรกเมื่อมาเยือนถึงจันทร์แล้วนะคะ เราจะต้องไม่พลาด นั่นก็คือจุดชมวิวเนินนางพญานั่นเองเนาะ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอ นายายอามเนาะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณเนินริมทะเลใกล้กับหาดคุ้งวิมานและก็ปากอ่าวคุ้งกระเบน ปัจจุบันจุดชมวิวได้จัดทำสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี แล้วก็มีลานจอดรถมีจุดบริการให้นักท่องเที่ยว แล้วก็มีบันไดทางขึ้นสู่จุดชมวิว แล้วก็ทำเป็นรั้วกั้นเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสถานที่ที่ฝันไว้เลย พอมาถึง สวยงามมากเลยบรรยากาศดีมากเลย คนก็น้อยไม่มี คนเท่าไหร่เลย ทะเลก็เงียบสงบมากเหมาะกับคู่รักนะ หรือว่าใครที่อยากมาพักก็สามารถมาได้เนาะหรือจะมีกางเต็นท์นอนก็จะมีฝั่งตรงข้ามก็จะมีที่กางเต็นท์ด้วยนะเนินนางพญาเราก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ คนส่วนมากอยากจะมาสัมผัสกับธรรมชาติ ให้ลมทะเลพัดกระทบแก้มฟังเสียงคลื่นที่ซัดสาดพร้อมกับจดจำท้องฟ้าสีครามที่คลับกับน้ำทะเลสีมรกตเนาะก็รับรองว่าคนที่มานะก็จะต้องหลงรัก เนินนางพญาอย่างแน่นอน แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นจำนวน คู่รักอ่ะ จะชอบนำกุญแจมาแขวนคล้องไว้ที่รั้วไม่แน่ใจนะคะว่าใครได้นำกุญแจมาบ้างหรือเปล่าทริปนี้เนาะเป็นความเชื่อที่จะทำให้ความรักยืนยาวโรแมนติกไปอีกแบบเนาะแต่บริเวณยอดเนินที่เป็นจุดชมวิวที่ติดกับทะเลมีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชันมากนะคะผู้ที่ไปชมวิวก็ไม่ควรที่จะปีนป่ายหรือไต่ลงไปเพื่อถ่ายภาพนะคะเพราะอาจจะทำให้ประสบอุบัติเหตุได้โดยเฉพาะ อย่างยิ่ง ถ้าเกิดใครนำเด็กๆไปนะคะขึ้นไปชมวิวก็ผู้ปกครองก็ควรที่จะดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ได้เวลากลับแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะกลับเดี๋ยวเราก็จะไปแวะเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ ตรงข้างๆห้องน้ำก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะ ไว้สำหรับเป็นของฝากเนาะสำหรับใครที่มาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อเป็นที่ระลึกด้วยนะไปใส่เนาะ เราก็จะมีหมวกขายด้วยมี แว่นตาแว่นกันแดดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีรองเท้าด้วย เช่นเดิมนะ Rungfa ก็ไม่พลาดนะ ได้ซื้อเสื้อไปหนึ่งตัวนะของฝากจากจันทบุรี ส่วนมากก็จะซื้อเสื้อไว้เป็นที่ระลึก จะได้จดจำนะ หมวกก็มีขายนะใบละ200เนี่ย ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านในประมาณ2ห้องนี่แหละ แล้วก็จะมีประตูรั้ว หยอดเหรียญ แล้วก็ผลักประตูเข้าไปด้านในนะคะ
ทดลองหมวกใหม่ฮะ เนี่ย เนี่ย ฮะ ปึ๊บ โอ้ ใหญ่ไปไหม ฮะ ใหญ่ไป สนับสนุน เพื่อน นี่ดี ปึ๊บ นี่ดีไหมเพื่อน เอาไปดิเอาไปนะดิ เอาไปดิ เอาวางไว้ <laughs> วางไว้คนละที่ ซื้อปุ๊บ มันมีมัดทางไหม
ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย